สามารถเดินหน้าต่อไปได้ด้วยความหวังและความสุข ขณะเดียวกัน พระอาจารย์แก้วเองก็ไม่ได้ละเลยเหตุการณ์นั้น ท่านใช้เวลาวิเคราะห์และตรวจสอบพลังงานลึกลับในหมู่บ้าน วิญญาณของปอบหมาดำยังไม่สงบ มันยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆ พระอาจารย์แก้วบอกกับลุงเสาและผู้ใหญ่บ้าน ท่านกล่าวว่าการสะกดวิญญาณในคืนนั้น อาจทำให้ปอบหมาดำสูญเสียพลังไปชั่วคราว แต่มันยังคงมีความแค้นลึกซึ้งที่ยึดเหนี่ยวให้มันกลับมาได้ ท่านเชื่อว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับคำสาปของพ่อเฒ่าคำไหล ที่ไม่ได้ถูกทำลายจนสิ้น ถ้าเราจะกำจัดมันให้ได้จริงๆ เราต้องหาต้นตอของคำสาป พระอาจารย์แก้วกล่าว ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันเพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับพ่อเฒ่าคำไหล และวิธีที่เขาสร้างปอบหมาดำขึ้นมา พวกเขาเดินทางไปยังป่าลึกที่เคยเป็นที่อยู่ของพ่อเฒ่า ที่กระท่อมเก่าซึ่งเหลือแต่ซาก ชาวบ้านพบสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยลายมือและอักขระลึกลับ มีข้อความบางส่วนที่พูดถึงพิธีกรรม ที่พ่อเฒ่าคำไหลทำกับเจ้าดำ นี่มันไม่ใช่แค่คำสาปธรรมดา มันเป็นคำสาปที่ใช้พลังวิญญาณของพ่อเฒ่าเอง ลุงเสาพูดขึ้น หลังจากอ่านสมุดบันทึกบางส่วน ข้อความในสมุดเขียนไว้ว่า ข้าจะผูกวิญญาณของข้าเข้ากับเจ้าสุนัขตัวนี้ หากข้าไม่ได้ล้างแค้น ข้าจะไม่มีวันสงบสุข เมื่อพระอาจารย์แก้วได้ทราบข้อมูลเหล่านี้ ท่านเริ่มวางแผนเพื่อทำพิธีปลดปล่อยคำสาปโดยสมบูรณ์ ท่านได้อธิบายว่าจะต้องทำพิธีขอขมาและปลดปล่อยวิญญาณของพ่อเฒ่าคำไหล รวมถึงเจ้าดำ แต่พิธีนี้มีความเสี่ยงสูง เพราะอาจกระตุ้นให้ปอบหมาดำออกมาโจมตี พวกเจ้าจงเตรียมตัวให้พร้อม จะทำพิธีในคืนเดือนดับที่กำลังจะมาถึง ชาวบ้านช่วยกันเตรียมของที่จำเป็นสำหรับพิธี พระอาจารย์แก้วยังสั่งให้ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้าน เตรียมไม้ไผ่แหลมที่ผ่านการปลุกเสกเพื่อไว้ใช้ป้องกันตัว และในค่ำคืนทำพิธีก็มาถึง ท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงจันทร์และดวงดาว เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ในป่าใหญ่ ส่งเสียงหวีดหวิว ราวกับธรรมชาติที่กำลังเตือนถึงบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กลุ่มชาวบ้านนั่งรวมตัวกันที่ลานกว้างกลางหมู่บ้าน บรรยากาศตึงเครียดและเต็มไปด้วยความกลัว ทุกคนเฝ้า